も海へ出るぞ。
สวัสดีนะครับทุกท่าน
待ってろよエース。
วันนี้ก็ผมเล่นเกม One Piece เอ๊ะพูดว่าอะไรพากให้ฟังหน่อย
俺行くからよ。
เอ๊ะประมาณ
โอ้โห ฉันจะออกเรือแล้วนะทุกคน
บายบาย ขอให้จมน้ำทะเลนะ
とうとう行っちゃいましたね、村長。
อันนี้คือแท้เลยเนี่ย
村の恥じゃ、海賊になろうなんぞ。
いやー、今日はいい船出日和だな。
เจ้าทะเลนะ
เจ้าแห่งทะเล
นั่นไงเจ้าทะเล
出た近海の主。
แต่ผมเคยดูมาแล้วโดนอัดฟันทะล่วงเลย
10 年鍛えた俺の技を見ろ。
เฮ้ยเปลี่ยนยา
ゴムゴムの
มัด
ピストル。
ยาง
ยืด
ยื
ยืด
ด
ดังอื้อข้าทำอะไรผิด
โอ้
โอ้ยังเท่
อืม
まずは仲間集めだ。
โอเค very good
10 人は欲しいな。
Good
พูดกันนะ
海賊機。
very good
very good
เย้โอเคจบแล้ว
俺は
ตอนนี้นะ ก่อนหน้านี้ผู้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด
海賊王になる。
subscribe ด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่จบหรอกผมแค่พูดเอาไว้เฉยๆ
มาแล้ว ภารกิจครับ
ภารกิจครับ
ภารกิจกดภารกิจ นั่นมันไม่ใช่ เอาไม่ใช่อันนี้
อุ๊บใช้กดผิด
กดสิ พี่ก็พายเรือไปเรื่อยๆนะครับแล้วจะไป ที่เกาะ
แล้วเรือไม่แบบนี้ด้วยเหรอ
มี มันจะจมน้ำ
อ๋อ ตอนที่ผมมาออกมาจากในกล่องอันนั้นนี่เอง
ใช่
แล้วเจอกับลูกเรือเด็กน้อยคนหนึ่ง
เจอกับ
ซันจิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โซโล่
โซโลโลโนอาโลโนอีหยังก็ได้
โซโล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 นา
โซโลโนรา
ตาว่าเป็น
โซโนอา
โซโลโลโลอา
ผู้ใช้วิชาสามดาบ
สามดาบ นี่ดี
เอเรารอดไปได้ไงนะ
มันให้สู้กับตัวนี้แหละ
誰だお前ら。
ถ้าจำไม่ผิดนะ
お前の相手はこっちだ。
นั่นไงสู้เลยน้องดาบดักดำ
อย่าดักดำมาก่อนอย่า
เริ่มทุ่มไปหนึ่งดอกตายอีก skill หนึ่งมันยัง
อะโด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  นี่ไงนี่ไง
นี่แน่
ไปเลย
มีแค่นี้แล้วพวกแกน่ะ
โอ้ขอโทษก็พูดครับขอโทษก็พูด ไปแล้วจ้านี่แหละโจ๊กก็เป็นจะโจ๊ก
มันหมดแล้วน่ะ skill สิวะ
ย่าโอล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 ามัดปืนกัน
เดี๋ยวแล้วไม่ทุ่มปะ
มัด ไม่อยากทุ่ม
海賊王に
นาเล่น
俺は
น่าเล่นสุดๆไปเลยครับพี่
ใช่โอเคฟังไม่ผิด เราสำเร็จแล้ว ไปนั่นเลย
นี่เรากดดู
โอเคตอนนี้เราก็สู้กับพวกโจร สำเร็จแล้ว
ใช่
กดภารกิจเหมือนเดิม กดภารกิจอีก มันจะให้เราทำอะไรวะน่ะ เวล2แล้ว มันกำลังสอน
โอเคตอนนี้ผมกำลังโดนสอนอยู่นะครับโอ้โห
ใครอยากเล่นกับผมก็เล่นได้ที่เซิร์ฟ 1292นะครับ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ไม่ได้พูดอีหยังเลยนี่
ภารกิจนะ อันนี้บัก ไอ้ลืมซื้อแหละ ตัวนั้นแหละ กดไป
กดไป
กดไปกดนั่นแหละกดลูฟี่
ตกลงนี่มีแต่อ้ายใช่ไหมเนี่ยที่พูดเนี่ย อันนี้ไอ้ฟิล์มจะเป็นคนพากแทนนะครับ
กด ได้เลย
ส่วนผมจะไปกดแทน เอาละ
นามิ
นามิ <coughs> ผมรู้จักตัวละครทุกตัวอุซป ซันจิ ชอปเปอร์ โรบินแฟรงกี้ และลูค
และอะไรอีก
และ โซโลอ้าวโซโลผมพูดไปแล้ว และลูฟี่
俺はルフィ。海賊。
อีกแล้วเหรอ
สู้กับใครอีกแล้วเนี่ย
มาดิกา
เอาตัดคนมาถือนะ
เอากระโดดกระโดดเดี๋ยว
มันยางยืด
มัดยัด มัดยางยืด มัดขี้ใคร มัดไม่ได้อาบน้ำมา3 ปี เอ้ย อะไรอีกอ้าวอ้าวเย้ ว้าบัตรรั่วบัตรรั่วบัตรรั่วโอ้โหไม่มีปลาดิ ไอ้นี่ก็บ้าเอื้อเอื้อเอื้อ เอานี่ไหมเย้
อืม
จู
เหมือนแบบ
เลือดเหรอ เย่เย่เย่
ตีไปเรื่อยๆเลย
จู
นะ
นี
ตีลุงตีเลยลุงตีลุงก็ตีได้
่ เย่
ตีเลยตีเลยตี
นี่นะนี่นี่นะนี่นะนี่นะนี่
ลุงก็ตีได้เห็นปะ ลุงก็ตีได้
รอแป๊บรอ recharge ก่อน แต่เวลา recharge เกือบจะเต็มแล้วเย้ อะจูปิดท้ายด้วยแบบพุ่ม
อืมเรียบร้อย
เจ๋งสุด ทุกคนอยากจะเล่นเกมไหมครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe อีกที และด้วยเติมเพลงให้ผมด้วยนะครับ
อะไรนะ เติมเลขเลย
มาเจ็บ ทำไมทุกคนถึงไม่กดไลค์ให้ผมเลยกดไลค์แค่คนละคลิป ถามหน่อยสิ ถ้าไม่อยากดูคลิปผมก็ไม่ต้องดู
โอ้ย
หรือถ้าอยากดูก็ดูได้นะผมอนุญาต เพราะว่านี่ไม่ใช่คลิป อ๋อเอ้ย
เวล3แล้ว
อย่าลืม อ๋อแล้วมีการ์ตูนในชื่อการ์ตูนสีหมีด้วยนะครับแล้วก็บีและไว แล้วก็มีช่องของพี่ฟิล์มด้วยชื่อช่องไหน
กดแปลกัน
ชื่อช่องของเขาคือ God Big Go และจริงๆก็คือ God Big One
กดสิฟะ
God Big One
อามันด้า ล่างหมูอ้วน
เอา อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่สงสัยเมื่อกี้พี่บอกให้กดปุ่ม
กดสิกดอีก
กดก็ได้
กดต่อสู้สิ
กดต่อสู้ แล้วพูดอาก
กดเลยเออ
โย่
ชอปเปอร์
ชอปเปอร์
โทนี่ชอปเปอร์ป่ะ
โทนี่ชอปเปอร์ อะไรเนี่ยชื่อถูกไหมเนี่ย เป็นคุณหมอของลูกเรือนะครับ
มาแล้วอามันด้า
海賊狩りのゾロじゃろ。この海でもちろん。
แม่
このごっついおばさん。
แม่
一番いかついクソババア。
อะไรอีกแล้วเนี่ยนี่นะเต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 ะ แถวแถวแถวเลยอร่อยไหมฮะ อร่อยไหมฮะ
ถ้าไม่ใช่หมาดังเย็นเลยนะ ขึ้นเรือไป ขึ้นเรือไปเนี่ยตามรอยเท้าไป
ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
ตามรอยเท้าไป
โจโจโจโยเจอแจ็คพอตเขาให้ได้เวลากินแล้ว อาหารจ๋าพี่บาทแล้วจ้าย่อ ลูกเรือเธออยู่ไหน ไม่ใช่เธออยู่ไหน ยา ไม่ใช่รอยเท้ามันนะ วะ เธอชื่ออะไรนะ
อามันด้า
โอจีอามันได้มัดรัวปืนกดอ่ะ
โอ้โห
มัดลูกโง่ฉันเนี่ยมัดทุ่ม มัดเจ็ดจ้าอะไร มัดจางยืด
ระดับมันหลุมตากระซ้ำได้ตาจะอยู่นิ่งดี ไม่ให้มัน
มัดเจ็ดยางยืด
ซ้ำเลยซ้ำเลย
นี่แน่มัดซ้ำยางยืด
เนี่ยแบบเนี้ยเออ แบบนี้แหละ
มัดทุ่มยางยืด
เออนี่แหละซ้ำดีซ้ำ
ซ้ำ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 เลยซ้ำ
เฮ้ย อุ้ย
โอ้ย
นั่นว่ามันก็อยู่ตา
ยา โอ้ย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 
โอ้โห ทำมันก็มึน นี่
นี่
นี่แน่ตาอันดิ
นี่นะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่
ตา
เอาได้ ตาได้2ได้10คะแนน ส่วนเขาได้1 คะแนน คุณบีบีก็ใจดีมาก อยากให้ผมรีวิวเกม Tom and Jerry ไหมครับ
โอ้โหเกมสนุกแดด
รีวิวเกมเจอรี่ให้ไหมครับ
นี่อย่างนี้
โอ้ตัวตลก
บากี้
บากี้ ตรงนี้ไอหูเขาโตเลยใช่ไหมเนี่ย
海賊狩りのなんとかって
ไอหูจับตัวนี้แล้วก็มีคนที่ให้หัวของลูฟี่เลยครับ
แชง
หยุดพูดสักที
เอา
ゾロのことです。
รู้ว่าที่พูดเองนี่
とんでもない。あいつは魔獣のような
นี่ไงโซโล่
บ้า
恐ろしいやつですよ。
โซโล่
โดนจับอยู่
และเขาก็โดนฆ่าไป อัพจากเลเวล3เป็นเลเวล2
เร็วสี
เลเวล4ไปล่ะ
ต้องปักอันนี้เข้าร่วมทีมแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวก็เป็นลูกทหารแล้ว แล้วเดี๋ยวจะกลับมามีบทต่อ แมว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 ดูแผนที่หน่อยดีกว่า แมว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  ไม่ใช่โอ้โหนี่ทะลุเลยเราเป็นผีหรือเปล่าเนี่ย พอแล้วฉันเดินทางเองก็ได้ ทางนี้ใช่ไหมล่ะโอ้ทางนี้โอ้ทางนี้โอ้จะทางโอ้เราควบคุมเรือไม่ได้โอ้ยโอ้
รีบเร็วๆรีบ
ย โอ้ยเหมือนหัวแทบแย่
วิ่งแล้ว คือโซโล่
โลโนโซลา โอโนโซลา โลโนโรโอซาลู โอ้ลูฟี่ เยอะไปหมดเลยหรือว่าจะเป็นวิชาแยกร่าง โรโรโรอาโซโล เขาชื่อโรโรโรอาโซโล
โอ้นั่นไงไอหมอนั่นใช่ไหม
นั่นใช่ไหมนั่นแหละ มันปะ
ใช่ พวกแกมาทำอะไรที่นี่
เขาพูดด้วยมันปะ
อาจจะใช่
เธอเป็นใครเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อคนที่ โซโลช่วยอย่าเข้าไปนะ กินข้าวปันไหม ฉันไม่กิน ไม่เอานา ฉันไม่กิน อุ๊บ
ต้ากดข้ามเหรอ
โทษที อุ๊บ
กดไปอีกกดอีก
กดอะไร
กดภารกิจอีก
กดแล้ว วันนี้โซโลโนอาโซโล
お前悪いやつなんだってな。
ไม่ลืมพูดถูกแฮะ โลโนโซลา ช่าง
てめえまだいたのか。
โลโนโซลา โลโนลาโซโลหรือเรียกสั้นๆว่าโซโลก็ได้ เมื่อก่อนนี้ผมพูดชัดนะครับโอ้โห
俺はなる。
ช่างเถอะกดภารกิจก่อน กด
กด
เวลาวิ่งนินนินจานินจานินจา ชื่อช่องของพี่พีผม ก็คือ God Break One ได้เวลาสนุกกันแล้ว
の悪人なん
เข้าใจไหมครับ ผมทอง มาสู้เลยมา แบบนี้มันต้องตีไฟ ขอพัดลมหน่อย
ได้แล้ว
โอ้สั่งอุซบคนจมูกยาวๆนี่เลยครับอุซบ อุ้ยสงสัยผมเปิดแรงเกินไปหน่อย โอเคทุกคนเตรียมพร้อมเล่นนะครับ
お前の相手はこっちだ。
ทุกคนพร้อมเล่นไหมครับ
จัดการเลย
ยาโลโนโนอาโซโล
ฉันไม่ช่วยนายแล้ว
โอ้ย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 เอาลูกกระจอกออกไป มัดตีนเท้า
บักอันนี้มันชื่อว่าลูกผู้ชายปัญญาอ่อนมั้งจำไม่ได้บักนี่แหละบักตัวสีแดงอะบอสมันอะ
โอ้ไม่ใช่
ใช่
ลูกต่างหาก
ลูกผู้ชายปัญญาอ่อน
ใช่ นี่ไง อะโจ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 
skill สิวะ
สกิโอ้ยเอากระเด็น
โอ้
นี่แน่
ตัวนั้นว่าเป็นบอสเว้ย
เอาแปลว่าตรงนั้นต้องจัดการด้วย
ตัวนี้ต่างหากกับบอสอะ
เยอะตรงนั้นมาขัดขวางอีกแล้ว
ก็บักบอสมันอื่นมา
เฮ้ย
ซ้ำเลย
เยอะมัดรัวมัดเท้ามัดเตะเอื้อมัดเตะคอ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
นี่แหละ น้อยแน่บังอาจ ไปละ ยัฮูเมื่อกี้เห็นไหมครับตัวลูกเรือมาช่วยเรา แต่เมื่อกี้ยังมาช่วยเราด้วยนะครับโอ้โห ใจดีจริงๆบากี้โจรสลัดตัวละลูก โอเคก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ นะครับ
ถ้าอยากให้รีวิว
อูเล่ฮะ
ถ้าอยากให้รีวิว อย่าลืมบอกผมนะครับ
ถ้าอยากให้รีวิวต่อก็อย่าลืมบอกผมนะครับบ๊ายบาย